นี่คือนายจืด
สวัสดีครับ
นายจืดไม่มีทั้งงานและก็เงิน กิจวัตรประจำวันของนายจืดคือคุ้ยขยะหาของกิน
ไหนดูดิมีอะไรกินบ้างวะ
นายจืดรู้สึกเบื่อหน่ายกับชีวิตแบบนี้มาก
เฮ้ย น่าเบื่อจริง
นายจืดต้องการจะหางานทำ ไม่ว่าจะเป็นงานอะไร นายจืดพร้อมที่จะทำเสมอ
ใช่แล้ว
จนมีอยู่วันหนึ่ง มีคนมาเสนองานให้นายจืด นายอยากทำงานไหม นายจืดไม่รอช้า รีบตอบรับคำทันที
ได้สิครับ
Okay.
นายจืดดีใจมากที่จะได้ทำงาน แต่นายจืดไม่รู้เลยว่างานนี้นั้น จะเป็นงานสุดท้ายของนายจืด
ชิบหายละพี่หมีมา
เอาละครับ part นี้เราจะมาแก้ตัวคืนที่หกใหม่ หลังจากที่ part ที่แล้วเราพลาดคืนที่หกไปถึงสองรอบเลยกับฟ็อกซี่ของเรา โดนขโมยแบตเตอรี่จนหลอนเลยครับตอนนี้ ซึ่งครั้งนี้ผมก็มาพร้อมกับแผนการและก็วิธีรับมือ ซึ่งวิธีรับมือของฟ็อกซี่นี่คือไม่ยากเลยครับ นั่นก็คือเราต้องคอยดูมันตลอดเลย คือคอยส่องกล้องตลอด มันจะช่วยทำให้ฟ็อกซี่โผล่มาช้าลงนะ แต่การที่เราส่องกล้องดูฟ็อกซี่ตลอดเราก็ต้องระวังทั้งเฟรดดี้ ชิก้า แล้วก็บอนนี่ด้วยที่จะมา โอ้ถือว่าไม่ง่ายนะพูดตรงๆอะ มา แต่ผมพร้อมรับมือ แต่เราก็เปิดมาปุ๊บเราเปิดกล้องแม่งเลย ดูตลอด เออดำดำว่ะดำว่ะ ดำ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  ยังไม่รู้เลยว่าถ้าผ่านคืนนี้คืนเจ็ดจะผ่านหรือเปล่า มันก็ไม่ยากนะ ถ้าสมมติฟ็อกซี่มันไม่ขโมยแบตกูไป แต่ฟ็อกซี่มันขโมยแบตกูไปก็ทำเรายากเหมือนกัน ตีสี่แล้วนี่นะ เอ้ยได้อยู่นะ มีหวังมีหวัง ดูดิตีสี่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ธรรมดาที่ไหนอะ มีหวังนะว่ามีหวังนะ แต่แค่แบบต้องจริงจัง gaming อะตอนนี้ ปกติผมต้องพูด แต่ตอนนี้ผมไม่อยากจะพูดละ ผมต้องแบบโฟกัส นี่ขนาดผมบอกไม่อยากจะพูดแล้วนะ อะไรมึงพี่หมี ก็ขยันมาจังเลย รวมพลอเวนเจอร์ เวอร์ชัน Five Nights at Freddy's ไปละ ไปแล้วผมก็ดีใจแล้วพี่หมี น้องไก่มาเพิ่มอีก โอ้ย เห็นนะ ไม่ใช่ไปเห็น เอาไปเท่าไหร่ เออ สิบเปอร์เซ็นต์กูดีใจแล้ว แล้วก็ส่องต่อ เอ้ย กูว่าได้ กูว่าได้ ขอแค่อย่าพลาดโดนบอนนี่ ชิก้า แล้วก็เฟรดดี้ กูเอ้ย ไม่เห็นเงาเมื่อกี้นี้ ไปยัง อืม พี่หมีกูมาโคตรถี่ รู้ว่าคิดถึง แต่ไม่ต้องมาถี่ขนาดนั้นก็ได้ แม่ง กูกด E R E R จิบเลยแบบ อืม กดแบบมา ปุ่มแทบพัง ตีห้าแล้วครับ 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 กูจะเคลียร์ทั้งเจ็ดคืนได้หรือเปล่า มาอีกอะมาตลอด ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มีโรคเล็กน้อยฮะ ไม่ไม่เคยต้องไปตอบสนองเร็วๆขนาดนี้มาก่อน ขอร้องเอาไปแค่น้อยๆพอ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สวย เอาว่ะตีห้าได้นะผมว่าได้นะ ผมว่าได้นะ It's me Mario หรือเปล่าพี่น้อง ตุงตุงมึงอย่ามาฮึดมาตอนสุดท้ายนะยูเวนฮึดมาตอนท้ายมันเอาไปเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ มาอีกอะ หยันมาจริง เฮ้ย โอ้ my fucking god เย้กลับไปเลย ไปนั่นแหละกลับไปที่ที่แกจากมา เอาได้ไหม โอเคดีมากคุณไม่สามารถตอบโต้วัตถุนี้ได้ ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่ได้แดกกูฟ็อกซี่พูดตรงคำเดียวว่าไม่ได้แดก ไอ้เวนกูรอดแล้วว่ะ ฉันรอดแล้วว่ะพวกนายฉันผ่านคืนที่หกแล้วว่ะ วู้ฮู้ เย่เย่เย่ โอ้ดีใจโอ้ เหมือนคืนที่เจ็ดเราจะสามารถปรับไอ้นี่ได้ครับปรับระดับได้แบบจะง่ายปานกลางหรือยาก หรือสุดขีด สุดขีดมึงไม่มาแบบบูบับบูบับเลยเหรอวะสุดขีดตั้งแต่สิบสามถึงยี่สิบอ๋อแสดงว่าคืนที่เจ็ดนี่คือแบบเหมือนจะเป็นการปรับไอ้นี่ละผมจะสุดขีดลองสุดขีดไหมผมอยากรู้จัง อ่ะลองสุดขีดนี่มา <laughs> แสดงว่าถือว่าเราผ่านหมดแล้วครับตอนนี้คืนที่เจ็ดถือว่าเป็นแค่เอ็กต้า เป็นน้ำจิ้มเล็กๆน้อยๆงั้นผมไปซื้ออะไรแล้วกัน อ่ามางั้น นี่ก็ถือว่าเป็นการจบแฟรนไชส์นี้ด้วยคืนที่ยากที่สุด ไอ้พวกนี้มันระดับยี่สิบเลย ดูซิว่าผมจะผ่านไหมผมไม่เอาเฮียอะไรมาด้วยกับดงกับดักไม่ใช้ Let's go หมอมิยา Let's go โหมด สี่ทับยี่สิบ ยาฮูเลยยาฮูเลยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อื้อหือ สองกล้องปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหโห ปึ๊บฟับปึ๊บอือหือ มาเลยครับดูที่ผมจะผ่านโอ้เฮียอย่างไว เฮ้ยมาแล้วเหรอยังอ่ะ ปึ๊บปั๊บปึ๊บ มาแล้วปึ๊บปั๊บปั๊บ เฮ้ยยังไม่มา ไม่มา มายังไม่เปิดนะ มายังไม่มานะ ปึ๊บปั๊บนี่ผมต้องเร็วจริงว่ะมันสี่ทับยี่สิบครับ เฮ้ยมาแล้ว แล้วสองแล้วสองแล้วสอง ไปละ <laughs> เฮ้ยเอ้ยต่อแถวกันมาเลยนะกูเห็นนะโว้ย โอ้ยไม่เหี้ย ยูเซนโบ กูเจอยูเซนโบคนที่สองโคตรไว อันนี้ไม่รู้อะผมเอาคอนเทนต์ไม่เน้นผ่าน ดูดิว่าผมจะมาไกลได้แค่ไหน ไกลเที่ยงคืนนั่นน่ะ มา อย่างนะ อุ้ยเชี่ยมาไหมอะ ไปแล้วนะโอเค โอ้ยกูทำไร ปึ๊บปึ๊บโอเค ดูดิจะผ่านไหมคืนที่เจ็ดโอ้ย โอเคไปบอนนี่ไปนู่นละ <laughs> เฮ้ยพี่เฟรดดี้กูขยันมากเลยคืนนี้ ใครจะไปรู้ว่าพี่เฟรดดี้กูเวอร์ชัน Berserk มันจะขยันขนาดนี้ มากูยังเลย เฮ้ยมาละ เห็นนะโว้ยเห็นนะโว้ย เหี้ยมาอีกแล้ว เอาไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ ขอได้น้อย สวยงามปิดทำไม มาโอเคมาจริง โลกครับโลกตอนนี้ ตอนนี้ยามที่โลกมาแล้ว มาทำไมวะกูมาทำอะไรที่นี่ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่ โอ้ยพี่เฟรดดี้ขยันจังอ่ะ โอเค ตีหนึ่งแล้วครับเพิ่งจะตีหนึ่งอะเนี่ย พี่เฟรดดี้กู พี่ <laughs> เฟรดดี้กูขยันมากเลยอะ เอ็ม วี พี คืนนี้เลยไหม โอเคอย่างน้อยมันมาสองตัวแล้วว่า วันนี้ยังไม่มาเลยนะ โดนพี่เฟรดดี้กูแย่งงานไป โดนฟ็อกซี่แย่งมาด้วย สรุปคืนนี้วันนี้กูสงบเสงี่ยมไปคนเดียวอะ เฮ้ยมาอีกแล้วเหรอ อย่างนี้จริง อ่านมาช้าๆ เฮ้ย มาไวไปไวเว้ย ปึ๊บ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 มาอีกแล้วเหรอมาอีกแล้ว โอ้ยผมต้องเงียบแล้วอ่ะ เยี่ยมมาเรื่อยๆเลย เอาไปสี่เปอร์เซ็นต์ กูจะผ่านไหมเนี่ย เอมา อืม อืม ดูดูวิ่งดูวิ่ง แม่องององ อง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  องององ เออมาไวไปไวกูไม่ว่าหรอก ไม่ต้องปิดประตูนาน เออ what the fuck เหี้ยโคตรไว มาคู่แล้วนะเพื่อนนะ ไม่เอาวะ เฟรดดี้มันเป็นอะไรที่แบบอื้อหือ จะเอากูได้จะเอากูได้เฟรดดี้ ตีสามนะครับ ไม่แย่นะ ผมว่าไม่แย่นะ ผมว่าไม่แย่นะผมทำได้ถึงขนาดนี้นะ เริ่มลกแล้ว เพราะมัน เพราะมันมารัวไป เอาไปเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เหลือสี่สิบสี่ฮะตีสาม มาคู่เลย ปุ๊บปั๊บปั๊บ เปิดขยันเปิดจริงๆ วันนี้มาที วันนี่กูมาโคตรแบบ โคตรน้อยเลยเฟรดดี้กูมาโคตรถี่เลยเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา เฟรดดี้กูขยัน ขยันแบบขยันหัวควยเลยขยันอะไรหนาเนี่ย ไม่ตายพี่ มาแล้วเหรอมาแล้ว ปั๊บปั๊บปั๊บ อืม มาแล้วก็ไปมาแล้วก็ไป แบบมาดูหน้ากูแล้ว <laughs> สวัสดีครับผมแล้วก็ไป มาแล้ว วันนี้ก็มา โอ้ยกูโลกแล้ว เมื่อกี้ผมโลกเล็กน้อยฮะเปลี่ยนไปกล้องไหนก็ไม่รู้ อืมดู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  ความโลกเป็นเหตุสังเกตได้ เหลือสี่แล้ว อะไรอะ ตีห้าแล้วครับ ตีห้าละ ไว้ได้ ตีห้าแล้วครับตีห้าแล้วครับ แค่ถ่วงเวลาฟ็อกซี่ให้มันวิ่งมาอีกทีหนึ่ง โอ้โหดูกูเล่น โคตรเก่งเลย ปั๊บปั๊บเปลี่ยนกล้องไหนแล้ว กูเห็นบอนนี่ speed บอนนี่เมื่อกี้นี่ไหม อย่างไว อืมเวดดี้มาถี่มาก นิ้วกูเก่งแล้วน่ะ อืมไป ฟ็อกซี่แล้วเปิดมันโอ้ยได้อยู่นะ โลกเปิดไฟอย่างนั้นกู ว่าตาย คือถ้าฟ็อกซี่วิ่งมาครั้งนี้คือเรียบร้อยแล้วจบ เรียบร้อย เรียบร้อย เฮ้ย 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 ผ่าน ผ่านว่ะ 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 ธรรมดาที่ไหนอ่ะ สี่ทับยี่สิบอะครับ ผ่านว่ะ <laughs> ผ่านว่ะ อู้ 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 ผ่านว่ะฟ็อกซี่ ไม่ได้แดกว่ะ ผ่านครับ ผ่านทั้งเจ็ดคืน แถมเป็นสี่ทับยี่สิบด้วย โยเย่โยเย่แต่พูดตรงว่า ทำผมโลกไปหลายทีมาก โอเค โอเค โอเคอุ๊ยตื่นเต้นเลย <laughs> ดีใจเกิน ดีใจเกิน โอเคผมนะ ในที่สุดก็จบสักทีครับผมนะ กับซีรีส์ Five Nights at Freddy แม่ก็คือผ่านได้ทั้งเจ็ดคืน แล้วก็ผ่านสี่ทับยี่สิบไปด้วยเลย ถือว่าสนุกมากครับผมนะ มีจังหวะที่หัวร้อนมั่งอะไรมั่งก็นะ ตามธรรมดาของเกมนี้ คือจากที่จะกลัวกันหัวร้อน โอเคครับผมนะ งั้นตัวผมเองก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับผมนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นได้นะครับ งั้นตัวผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม สนุกมากนาย ถ้ามีโอกาสเราจะมาเล่นภาคสอง เราจะมาเจอนายในเวอร์ชันอื่น แต่ภาคนี้เราขอพักก่อน ในที่สุดเราก็ผ่านเจ็ดคืนสักที เย้ กลับบ้านได้